สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำราชอาณาจักรไทย เฉลิมฉลองครบรอบ 65 ปีของการสถาปนา พร้อมต้อนรับวันชาติจีน ซึ่งตรงกับวันที่ 1 ตุลาคมของทุกปี ณ โรงแรมเชงกรีล่า โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ท่านหนิงฟู่ขุยร่วมเป็นประธานจัดงาน นอกจากจะจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการแล้ว ก็ถือเป็นการรวมตัวของพี่น้องเชื้อสายจีน ที่ต่างพร้อมใจแสดงความสามัคคีเป็นปึกแผ่นเดียวกัน อาทิ คุณหลีหมิ่น ประธานคณะกรรมการสถานีโทรทัศน์ไทยจีน TCCTV พร้อมทั้งผู้บริหารคนเก่ง คุณฟ่านถิงถิง CEO สถานีโทรทัศน์ไทยจีน TCCTV และอาจารย์อัมพันธ์ เจริญสุขลาภหรืออาจารย์เม้งปอปา ผู้อำนวยการศิลปวัฒนธรรมไทยจีน
ปกติเนี่ยนะวันที่1เนี่ยนะจะเป็นวันหยุดของเมืองจีน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะแต่ละสถานทูตเนี่ยนะจะอยู่ต่างประเทศเขาก็จะจัดล่วงหน้า คือจัดวันที่ 29 30 ประมาณนี้ ประเทศจีนเขาตั้งขึ้นมา 65 ปีก่อน วันที่ 1 ตุลาเนี่ยวันที่ตั้งขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยนะประเทศจีนก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ถึงปัจจุบัน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ประเทศจีนกับไทยเนี่ยนะคือสนิทมากวัฒนธรรมจีนน่ะเขาจะจัดเกือบทุกวัน แต่ละเดือนแต่ละเดือนเขาก็จะมีโปรแกรมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือแต่ส่วนใหญ่นี่นะมาจากเมืองจีนหรือ ชาวจีนพ้นทะเลอยู่เมืองไทยเขาก็จะไปแสดงตรงนั้น รวมทั้งวัฒนธรรม รวมทั้งการแสดงรวมทั้งรูปภาพ อย่างเงี้ย
โดยวันชาติจีนเกิดขึ้นในปีค.ศ. 1949 เหมาเจ๋อตุง ประธานพรรคคอมมิวนิสต์จีน ได้ประกาศสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน ขึ้นณจัตุรัสเทียนอันเหมินใจกลางกรุงปักกิ่ง ซึ่งตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม ดังนั้นในทุกปีจะมีการเฉลิมฉลอง เพื่อรำลึกถึงการสถาปนาประเทศ และที่สำคัญยังเป็นวันหยุดยาวของพี่น้องชาวจีนอีกด้วย Chinese Society ก็ขอให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนยาวๆนะครับ